ฮัลโหล ฮัลโหล welcome ตายสองแล้วนะ ตายสองแล้วนะ ยังไม่ได้ทำอะไรเลย ของกูตรงหมดแล้วเนี่ย เอามีด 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 เอามีดไปป้องกัน เอามีดไปป้องกันตัว ใคร มา go go เพราะว่าเดี๋ยวเราจะไป loot ในกล่องของเราอีกนะ ไม่หายไปจากไหนหรอก อยู่แค่ตรงนี้แหละ ไอ้เหี้ยมันตีแรงเกิน กูถามจริง นี่ต้นเกมนะโว้ย ไม่เผื่อให้กูเลยเลยเดี๋ยวนะ ถ้าเรามาตรงนี้เราจะได้ปืนอีกไหม อ้าว ไอ้บ้าเอ้ย แล้วก็ได้ปืนอีกแล้วไง เนี่ย แบนเดดแม่งไม่ทันจะได้ใช้หรอก แค่หนีมันให้รอดยัง ยากเลย สลับกัน สลับกันสิ ต้องใช้มีดนะ ที่ผมต้องการใช้มีดก็คือ มันต้องใช้อ่ะ มันเป็น quest อะเนาะ ไปโก มาอีกแล้วครับ กับค่ายดี ค่ายเดิม ค่ายดี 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 ค่ายเดิม ค่ายดี ค่ายเดิม จะตายห่าอีกรอบนึงแล้ว โหล เอามีดมา bandage bandage เลข3 นิ้วแค่นี้ โอ้โห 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 รอดดีมากเลยว่ะ เอาปืนมาเลยแล้วกัน เฮ้ย เฮ้ย ปับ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  เฮ้ย เฮ้ย เอ้ย เชี่ย โอ้โห อื้อหือ เขาเรียกอะไรนะ เรียกว่าแบบ ขึ้นเลยอะ ขึ้นเลยอะ เฉย ป่าเอ้ย อันนี้พวกนี้เก็บมาก่อน เค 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 ใส่ เฮ้ย ชึบ ชึบ โอเค ไอ้ รู้แล้ว รู้แล้ว ต้องแดดหลบ มีแสงเว้ยน้อง ไม่ยาก ไม่มาก ไม่มาย เฮ้ย แต่เนี้ย ต้องฮิวก่อนปะ เอามีดกลับไป กูไม่เอาแล้วก็ได้ เอาของที่จำเป็นออกมาครับ เห็นกระสุน เฮ้ย เอาปืนกลับไหม เอาปืนไม่ปืน ไม่ปืนกลับ เอา ไอ้ไม้หมด เราจะใช้อันนี้ได้ยังไง water เรามี water ด้วย เรามีความหมายถึงว่า เรามีอะไรด้วยหรอ ลองดื่มดูดิ ไม่ได้เห็นช่วยอะไร อ๋อ มันมีข้างล่าง โอเค I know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  แล้ว know แล้ว know แล้ว อ่าฮะ อันนี้60 ผมคิดว่ามันน่าจะมี101นะ อันนี้ ไม่มีอะไร แต่ลดน้ำ10 แต่ว่าเราตอนนี้เราบาดเจ็บ เรากิน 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 เลข4 ปึ๊บ น้ำเราลดนะ เห็นไหม พอน้ำเราลดถึง 50% แล้ว เราก็ใช้นี่เลย ใช้ยังไงนะ เอามาวางก่อนไป เลข5 ซุปเข้าไปโอ้โห สดชื่นครับน้อง เอาไม้มาทำไม เอาไม้เก็บไป โอเคมันรูทยาดีกว่า อันนี้มีอะไรมีบูปินอีกแล้วไอ้เหี้ยบูปินและบูปินอีก ลู เป็นปืนเล็กเหรอ วะ น่าจะใช่โอ้โห sniper shotgun อายเขาอยากได้ดิ อยากได้ดิ อันนี้ใช้ได้ไหมเอ่ยเลข5เลือดก็ไม่ลดอะดิ นั่นเดี๋ยวรอดเดี๋ยวกลับมาเอานะ มีเพิ่มของไหม โอ้ย shotgun ว่ะ ไม่รู้หรอกเว้ย shotgun มาแล้ว backpack เราต้องหา backpack วัว เราทิ้งไว้นี่อะไรดีไหม เราตอนนี้เรายังไม่รู้นะว่านี่มันใช้ทำอะไรแต่ว่ามันเหมือนกับแบบเหมือนแพ็คใหญ่อะฮิวใหญ่ตอนนี้เรามีฮิวเล็กเยอะ เราทิ้งนี่ไหม มันใส่ได้แค่3หรอโอ เค ได้แค่3แล้วก็เอา3ไปนะอันนี้เราก็ทิ้งไว้อยู่นี่แหละ ตรงนี้ไม่มีอะไรแล้วครับ เฮ้ยรีมูฟได้ มาสักต้องรีมูฟฝั่งนู้นว่ะ โอเคเรารีมูฟฝั่งนู้นเราวิ่งกลับมาแล้วฝั่งนี้ เสียงอะไรกูตกใจหมด ไอ้ตัวนี้นี่ไม่ช่วยอะไรคุณเลยเหรอไว้ขนของด้วยเหรอ ทางลงไปข้างล่างอะตอนนี้คือของเราเต็มมาก เต็มมากแล้วก็กลับเนี่ยน้องใช่ไหม ไม่ทันมาโอ้ย สวย สวยงาม เรากลับบ้านก่อน โอ้มาแค่นี้ มาเพื่อแค่นี้จริงๆติด โอ้เหนื่อยแล้วเหนื่อยแล้วโอ้ตาผ้าตามัว โอ้โหตีไปทั้งสองคนให้แค่นี้ ขามีแบกโนขามีแบก โอ้ โห นั่นอยากได้น็อต อ๋อนี่ไงกล่องอยู่นี่โอเคแล้วก็เข็มฉีดยาโอเคฮะเป็นแบบ โอเคเรารู้แล้วว่ามันใช้ทำอะไรเพราะงั้นเราเก็บไว้นะ ผู้ชม ไม้เนี่ยเราเอาไป กระสุนเนี่ยเราไม่ได้ใช้เว้ย เราเก็บไปก่อน ตอนนี้เรามีช็อตกันว่ะ กระสุนเราใช้กระสุนอันนี้มันมีบอกไหมว่าใช้กระสุนอะไร ไม่รู้ว่าแต่นั้นแต่มันใช้สุดเล็กนี่นะครับ นี่เก็บ นี่เก็บ โอเค นี่เก็บ บูปินเก็บ นิวอันนี้เอาเหลือไว้แค่นี้ก็ปลอดใจ นะครับเลี้ยงด้วยมีกดเลี้ยงด้วยแหมเกมจีนมันดีจริงๆ What โอเคมีโบวูด โบเนี่ย damage 30นะฮะไม่ damage 20แกนโอเคกระสุนเราเนี่ย damage 2เก็บ โอเค ดูแล้วตัดสินใจถูกแล้วเอา shotgun มา พอดีพี่มีกระสุน70นะน้องเห็นปะ มีที่ขุดนะมีปั๊มด้วย Use the storage gas อันนี้เพิ่ม energy 45ลบ water 20นะ ซึ่งตอนนี้เราเหลือ energy ประมาณครึ่งหนึ่ง นะก็ประมาณ40นี่แหละ เราสามารถมีอะไรกินได้มั่งแล้วลือเหล่าลือมีแค่ฮิวเว้ยเฮ้อ มีแค่ฮิวไม่มีอาหารให้กิน เลย สักกัง ใส่ได้เท่าไหร่2นัดเต็มๆ2นัดตรงหัว นี่เราก็ยังไม่ได้ เป็น Fusion Core Fusion Core นะไม่มี แต่อะไรในนี้อะไร โอเค มันนี่300ครับ เรา ก็ต้องมี submit item 2อันแหละ หรือว่าต้องสร้างวะ อันนี้ไม่แน่ใจแต่ว่า build medic station โอเค ต้อง build เหรอ build มา ดูครับอ่ะครับเสร็จ ไอ้นี่ progress 1จริงๆ สรุปกูต้องครับ เฮ้ย อะไรวะ submit ไป complete ตกโอ้โหได้ของไปเพียบน้อง โอ้ยขาปืนวะ ปืน คาบก๊อก2อันเนี่ย มึงจะค้าไปทำไมเนี่ย นี่ฮะเป็น medic สภา เป็น medic แต่ว่าเรา ไม่มี storage ไม่มี medic station โซลาร์วะ อันนี้ repair โอเคไม่มีละ ซึ่ง เราสร้างก๊อกไม่ได้หรอก ใช่ในตอนนี้เราสร้างไม่ได้ถูกต้องเลย มีดของพวกมันเนี่ยเอามาเป็นรีไปเป็นไอ้นี่ได้เป็นเหล็กได้ครับ สู้เก็บเหล็กไม่ดีกว่าเหรอ กระเป๋ากูยังไม่มีอยู่ นะ ไปเราไปซ่อมสะพานกันเลยดีกว่าปะ โกโก้เฮ้ยเรามีตังค์อยู่นี่ เรามีAK วะ มีแล้วมั้งอีก ตอนนี้เราไม่มีหมวกนะท่านผู้ชม เราซื้อเลยไหม ซื้อไปเลย ใช่ปะ เราแม่งใจป่าเลยนะปะ มา ชิดชิงอ่ะชัดชิงอ่ะน้องโอเคแล้วมันมีกระเป๋าไหมลืมดูอ่ะ กระเป๋า260ซื้อ โอ้คือยูสกูอุ้ยมีกระเป๋าเพิ่มมีกระเป๋าเพิ่มกูก็โดเพิ่มได้นะครับน้อง